เคยโดนโกงไหมคะ
มีครับมีครับ
มีโดนโกงด้วยอาชีพนี้ยังไงต้องเจอนะ
มี <chuckles> ต้องมีครับต้องมี
ไม่ถ้ายังไม่เจอแสดงว่าคุณยังไม่ทำอาชีพนี้จริงจังสูงสุดที่ลุงเคยได้คือล้านกว่าอันนั้นคืออดีตไม่นับวันนี้หลังจากวันนี้อาจจะมีวินมอเตอร์ไซค์เพิ่มเต็มประเทศเลยนะคะลุง
ครับครับ ครับ <chuckles>
สวัสดีค่ะแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณลุงนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่กรมที่ดินสมุทรสาครนะคะแล้วก็เราทั้งคู่เนี่ยมาทำการโอนที่ดินเราจะขอสัมภาษณ์นะคะคุณลุงนะคะสุดฮอตนะคะทำยังไงนะคะถึงจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ค่าคอมหลักล้านซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีการโอนที่ดินนะคะซึ่งลุงเนี่ยวันนี้ได้ค่าคอมหลักล้านแบบเต็มๆแล้วนะคะก็จะมาเป็นหนึ่งในบทพิสูจน์นะคะว่าต้นทุนต่ำนะคะไม่ใช่ปัญหานะคะแต่ความพยายามต่ำนะคะนั่นคือปัญหามากกว่าเดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์ลุงกันค่ะว่าเคล็ดลับอะไรนะคะที่ทำให้ลุงเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะ
ครับครับ อ๋อผมชื่อสมศักดิ์บุญญาครับ
ค่ะคุณลุงสมศักดิ์ค่ะ
ครับอาชีพเดิมคือเป็นคนงานโรงงานครับ
ค่ะ
และหลังจากเลิกงานแล้วก็มาทำงานพิเศษคือเดินนายหน้าเดินที่ครับ
อืม ก็คือของเดิมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพรับจ้างขับมอเตอร์ไซค์
อ๋อมา
เป็นอาชีพ
รับจ้างมอเตอร์ไซค์ที่มาทีหลังนี่ครับ
มาทีหลัง
ครับครับ
อาชีพดั้งเดิมเนี่ยคือทำอาชีพในโรงงานแล้วก็ทำอาชีพนายหน้ามาไอ้ตัวอาชีพนายหน้านี่ทำมากี่ปีแล้วคะกว่าจะประสบความสำเร็จได้ค่าคอมหลักล้านแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม โอ้ น่ากลัวถึง20 ปีนะตั้งแต่ยุ
มาก
คชาติชายนะครับ
โอ้ตั้งแต่ยุคชาติชายทำมา 20กว่าปีแล้วนะคะอะไรอะไรเป็นแรงบันดาลใจคะว่าต้องทำอาชีพนายหน้าอะคะ
ครับครับ ครับ อ๋อมันเราคิดว่าเป็นงานเสริมนะครับ
ค่ะ
เป็นงานเสริม ถ้าเราเดินได้มันก็ คือเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายครับนะแค่ทั่วเดินเดินที่หาด้วยหานายทุนบ้างแล้วก็หาอะไรพยายามให้ถึงตัวคนซื้อกับคนขายไว้ครับ
จากวันที่ทำอาชีพไอ้ที่ทำอยู่ในโรงงานนั่นทำเกี่ยวกับอะไรอะคะลุง
อ๋อทำโรงงานแก๊สครับเป็นทำ
เป็นอะไรเป็นแผนกอะไรเอ่ย
แก๊ส อ๋อเป็นหัวหน้ากะอยู่ครับเป็นหัวหน้ากะ
เป็นหัวหน้ากาดนะคะแล้วก็คือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่ดินไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอสังหาใดๆเลย
ครับ อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับ
โอ้สุดยอดมากแล้วอาชีพนายหน้าเนี่ยลุงบอกว่าลุงอยากทำอาชีพเป็นอาชีพเสริมถูกต้องแต่ใครเป็นคนชี้เป้าคะวันแรกว่าเฮ้ยทำอาชีพนี้สิ
ครับ อ๋อไม่มีใครชี้เป้าครับ เราก็เห็นเขาเดินกันเราก็จำเขามาอะไรเขามา
อ๋อเดินกันในที่นี้คือเห็นใครเป็นอะไร
ครับ อ๋อคนข้างบ้านเขาเดินอยู่ครับ
อ๋อ
<chuckles>
เหตุเกิดจากคนข้างบ้าน
แล้วก็ครับครับผมครับผม
เหตุเกิดจากคนข้างบ้านทำอาชีพนายหน้า
ครับ ครับแล้วมัน
ลุงก็เลยได้แรงบันดาลใจ
ครับแล้วมันเป็นงานที่ว่า บริสุทธิ์อะ
ค่ะทำเมื่อไหร่ก็ได้
นะครับ ครับ
วันแรกเนี่ยแน่นอนการเริ่มต้นอาชีพอะไรใหม่ๆมันไม่มีอะไรที่ปูพรมด้วยกุหลาบ
ครับ
โรยด้วยกุหลาบไม่มีแต่นี้วันแรกที่ลุงเริ่มต้นเรียนรู้อะค่ะ
ครับ ครับ
จะมาทำอาชีพตรงนี้เนี่ย เริ่มยังไงคะลุง
โอ้
พอจำได้ไหมคะ
ก็ เคยมีที่อยู่แปลงหนึ่งเรารู้จักเจ้าของเขา เออ เขาตอนนั้นเขาขายอยู่ติดถนนวังปลานะ
ค่ะ
มีอยู่29ไร่เขาขายไร่ละ100,000 บาท
ค่ะ
เราก็ติดต่อไปติดต่อเจ้าของเขา แล้วพอดีมีพวกเขาถึงนายทุน
ค่ะ
เราก็มาเสนอเขาเขาก็ไปถึงนายทุน
ค่ะ
ก็ตกลงพาเขาไปซื้อขายกันครับ
ค่ะ
ตอนนั้นได้นายหน้ามาแค่แปลงนั้นได้นายหน้ามาประมาณ20,000 บาทเอง
20,000 บาทเองค่ะ
ครับครับ มันก็เลยทำให้เป็นแรงจูงใจให้เรา เดินที่เรื่อยมา
อืมแต่ 20,000 บาทวันนั้นน่ะ
ครับ
สำหรับเราวันนั้นเยอะไหม
เยอะครับเยอะครับเยอะครับครับครับ
เยอะนะคะเพราะว่า20,000 บาทตอนนั้นกับตอนนี้มันอาจจะไม่เท่ากัน
ครับครับครับ
นะคะแปลงนั้นก็ถือว่าเป็นแปลงที่
ครับ
สร้าง แรงบันดาลใจ
ใช่ครับใช่ครับ
สร้างกำลังใจให้กับลุง
ครับ ครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะ
เดินทั่วครับแล้วแต่ คนซื้อสั่ง ไปเมืองกาญอุดรไปมาหมดเลย
อืม
ครับ
ทั่วสารทิศเมืองไทยเลย
ครับไปมาไปหมด
ค่ะแสดงว่าคุณลุงพื้นเพนี่อยู่จังหวัดไหนคะ
สมุทรสาครโดยตรง
อ๋ออยู่สมุทรสาครแต่ว่าเรื่องของที่ดินเราก็มีโอกาสอาจจะมีคนนั้นฝากคนนี้ฝากใช่ไหมคะแล้วก็เลยได้ไปทั่วเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้ววกกลับมาจากวันนี้เห็นยูนิฟอร์มลุงลุงขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่
ครับผม
อยู่ตรงไหนคะ
ปากทางวัดพันธุวงศ์ครับ
อยู่ปากทางวัดพันธุวงศ์นะคะผันจากอาชีพที่ตอนแรกทำในโรงงานมาทำอาชีพวินมอเตอร์ไซค์นี่กี่ปีคะ
ครับ ครับตอนนั้น ก็อายุ55เกษียณ
ค่ะ
ก็เลยจากมันมาทำนี่ก็ประมาณวิ่งวิ่งคิวนี่ก็เกือบ10 ปีแล้วนะ
อาเป็นวินมอเตอร์ไซค์วิ่งคิวเกือบ 10ปี
ครับ ครับครับ <chuckles>
นะคะ มาย้อนตรงไทม์ไลน์นิดนึงนะคะจากจุดที่คุณลุงทำอาชีพในโรงงานนะคะแล้วก็ผันตัวมาเป็นวินมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์นี่ทำมาทั้งหมดกี่ปีคะลุง
ครับ ครับ ประมาณ10 ปีครับ
ประมาณ10ปีนะคะ
ครับครับ
ก็ขับวินมอเตอร์ไซค์ไปด้วยแล้วก็วิ่งดูที่ดินไปด้วย
ครับ ครับผม
แบ่งเวลายังไงคะลุง
ก็แบ่งเอาช่วง เราวิ่ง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 วินไปอะ เราก็ดูที่เรื่อยไปอะตรงไหนเขาขายอะไรเขาขายเราก็เช็กไว้เช็กไว้
อา
จำไว้ แล้วก็เอาไปเสนอคนซื้อดูนะครับ
ค่ะ ทำไมจากตรงโรงงานโอเคอาจจะเป็นเหตุผลเพราะเรื่องเกษียณใช่ไหมคะเป็นเรื่องของเกษียณก็เลยมาขับวินมอเตอร์ไซค์
อาครับๆครับผม
อันนั้นเราเอ๊ยแต่มันก็แอบเอื้อกับงานที่ดินเนาะใช่ไหมคะเพราะว่าลุงได้เปิดหูเปิดตา
อ๋อ <chuckles> ครับครับ
ดูไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลหรือเปล่าคะที่เลือกมาทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์
ครับครับ ครับ ครับ
หลังจากวันนี้อาจจะมีวินมอเตอร์ไซค์เพิ่มเต็มประเทศเลยนะคะลุง <laughs> เออก็โอ้โฮเก่งมากเลยอะค่ะจากแบบ
<chuckles> เออ
เกษียณแล้วแล้วก็ผันตัวมาทำอาชีพ ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังขยันมากเลยลุง
ครับ ค่าใช้จ่ายมันสูงอะพี่
ค่าใช้จ่ายสูง
มัน ครับเราต้องรับผิดชอบในครอบครัว
ค่ะลุงเป็นหัวหน้าคนเดียวเลยใช่ไหมคะแล้วลูกเต้ากี่คนคะ
ครับครับครับ อ๋อลูกมีลูก2คนครับเขามีครอบครัวหมดแล้ว
ลูก2 คน ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังเลี้ยงหลานไว้คนหนึ่งส่งหลานเรียนอยู่คนหนึ่ง
ค่ะอ๋อส่งหลานเรียนด้วย
ครับครับ
โอ้ ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขยัน แล้วตอนนี้ค่ะในการที่มาถึงวันนี้เนี่ยในอาชีพของการทำทั้งขับมอเตอร์ไซค์ด้วยทำอาชีพนายหน้าด้วยเป็นอุปสรรคกันไหมคะหรือ
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับ
เสริมกัน
ครับครับไม่เป็น
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาตลอด10ปีตั้งแต่ขับวินมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยลุงปิดมาแล้วกี่แปลงคะพอจำได้ไหมคะ ปิดค่าคอมมา
ปิดมาแล้วนะประมาณ15แปลงครับ
10ปี15แปลงแต่ละแปลงมูลค่าประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ไม่แน่นอนครับ
ไม่แน่นอน
บางแปลงก็
นะคะ
บางแปลงก็เคยได้สูงสุดก็ล้านกว่าบาทอะไรเงี้ย
สูงสุดที่ลุงเคยได้คือล้านกว่าอันนั้นคืออดีตไม่นับวันนี้
ครับ ครับครับครับ
ไม่นับวันนี้นะคะสูงสุดที่ลุงเคยได้ล้านกว่าบาทนะคะ
ครับครับ แปลงหนึ่งนะแปลงเดียวนะแปลงเดียวนะ
15 แปลง ค่ะแปลงเดียว
ครับครับ
จาก 15แปลงนะคะ
ครับ
โหสุดยอดเลยส่วนใหญ่ที่ดินที่ลุงปิดได้นี่คือที่ดินที่เอาไปทำแบบไหนคะเป็นทำโครงการจัดสรรหรือว่าเป็นที่ดินทั่วไป
โอ้จัดสรรบ้างทำโรงงานบ้างครับ
อ๋อ
อืมครับ
ลูกค้าลุงก็คือบางทีหาที่ดินไป
ครับ
แล้วก็ได้ลูกค้าอาจจะเป็นนักพัฒน์แบบวันนี้ใช่ไหมคะแบบที่วันนี้มาซื้อที่ดินนะคะแล้วลุงไปหาลูกค้าจากไหนคะ
ครับผมครับผม ก็ติดต่อเรื่อยไปนะพี่
ติดต่อเรื่อยไปนะคะ
อาครับครับก็ติดต่อเรื่อยไป
เราก็เข้าตัวเองไปแนะนำตัว
แต่เราใช้ความโดยความพยายามและอีกอย่างหนึ่งก็ความซื่อสัตย์สำคัญที่สุดครับ คืออย่าไปบวกเกินเขา ผมไม่เคยทำเกินนะเดินที่ผมไม่ได้ทำเกินผมไม่ชอบผมก็ไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
อืมครับ
แล้วในส่วนที่ทำมาตรงนี้ทั้งหมดเคยโดนโกงไหมคะ
มีครับมีครับ
มีโดนโกงด้วยอาชีพนี้ยังไงต้องเจอนะ
ก็มี <chuckles> ต้องมีครับต้องมี
ไม่ถ้ายังไม่เจอแสดงว่าคุณยังไม่ทำอาชีพนี้จริงจัง
ครับครับต้องมีครับมีครับ
ค่ะในจากประสบการณ์ครั้งนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะลุงพอเล่าได้ไหมคะ
อ๋อ ก็พวกเพื่อนกันน่ะบางทีก็เดินๆกันเพื่อนๆกันบางทีก็เราเสนอเขาไปบางทีก็เขาก็ไปเจาะเอาเองอะไรเองเงี้ยมันก็มี
อืม
แล้วแต่ครับแต่ต้องทำใจอะต้องทำใจนะต้องทำใจหน่อยตรงนี้
อืม ค่ะ ก็คำแนะนำของลุงก็คือทำใจแล้ว
ครับ
ลุงมีการป้องกันในส่วนของสัญญาอะไรไหมคะ
ๆอ๋อผมจริงๆนะผมเดินผมไม่เคยทำสัญญาอะไรนะ
อืม
ผมไม่เคยทำสัญญาคือผมก็ไว้ใจอะเขาคงไม่โกงเราหรอกคนขายก็ขายที่เป็นร้อยๆล้านเงี้ยแต่นายหน้าแค่แสนสองแสนเขาจะมาโกงเราเหรออืมใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อา ลุง เรียนรู้นานไหมคะ
ก็พอสมควรครับ
ค่ะ
ครับพอสมควร
กว่าจะเรียนรู้เพราะว่าวันแรกเนี่ยวันจำได้เลยวันที่ลุงมาเสนอคือตกใจอุ๊ยรู้เรื่องผังเมืองรู้เรื่องที่ดินอะไรด้วย
ครับ
อันนี้ไปเรียนจากไหนคะ
ไม่ได้เรียนเลยครับ
ศึกษาเอาหน้างานครูพักลักจำ
ศึกษาเอา <chuckles> ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอให้ลุงพูดทิ้งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ฟังลุงแล้วอยากประสบความสำเร็จแบบลุงบ้างนะคะให้ลุงพูดทิ้งท้ายแล้วก็ให้กำลังใจกับคนรุ่นใหม่หน่อยค่ะ
ครับ อ๋อ ถ้าใครอยากจะเดินที่นะครับแต่ต้องใช้ความซื่อสัตย์นะ ต้องซื่อสัตย์ต้องซื่อสัตย์ทั้ง กับคนซื้อเพราะว่าถ้าคนซื้อเขาไม่ซื้อเนี่ยเราก็ไม่ได้นายหน้า นะครับแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสครับเรื่องนายหน้านะได้เท่าไรเอาเท่านั้น ผมไม่เคยซีเรียสเรื่องนายหน้านะครับ แต่คือขอให้เราได้บ้างอะไรบ้างเงี้ยนะ แต่มัน บางวันผมวิ่งรถวันหนึ่งได้700 800อย่างเงี้ยแต่ถ้าผมเดินที่ไปแปลงหนึ่งเนี่ยบางทีผมได้แสนสองแสนเนี่ยผมดีกว่าผมวิ่งรถ เป็นเดือนเดือนปีๆมันเหมือนกันนะ
ค่ะ
ฮะเราคิดตรงนั้นครับ
อืม
อืม
อ่ะนี่นะคะก็เป็นทำทิ้งทวนนะคะกับคุณลุงสมศักดิ์นะคะนายหน้าวินมอเตอร์ไซค์เงินล้านนะคะก็ขอขอบคุณคุณสมศักดิ์มากนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับโอเคครับครับครับ